สวัสดีค่ะ แพรจะพาดูไปดู The Peak อีกฝั่งหนึ่งของซันแตงนะคะ ที่จะเป็นจุดชมวิวสามารถมองทะเลไปได้ไกลๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ ไปเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นถนนคนเดิน เป็นถนนรถนะคะ ขออภัยค่ะ อันนี้ก็จะเมื่อกี้นะคะ อันนี้จะเป็นฝั่งตรงข้าม ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นร้านอาหาร เป็นแหล่งช้อปปิ้งค่ะ
你直接同佢講而家上嚟啦，佢仲快啊！
อันนี้ก็จะเป็นหลามแชร์ ที่นี่เขาจะเรียกหลามแชร์นะคะ นี่ค่ะ เป็นรถ รถรางแบบว่าเอาไว้สำหรับถ่ายรูปเฉยๆนะคะ เอาไว้โชว์ถ่ายรูป เดี๋ยวจะพาไปดู นี่ค่ะ นี่อันนี้ก็จะมีแม็ก ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ หลังจากที่ The Peak นะคะ หรือซันแตง ปรับ จองเซาหรือว่าปรับปรุงนะคะ ก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ค่ะ อาจแบบตกแต่งอะไรนิดหน่อยค่ะ เพื่อนๆ นี่ รูปนี้น่ารักมากค่ะ แคนดี้ ปีนี้ปีเสือนะคะ อืม ก็จะขายพวกกระเป๋า พวก นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู โกโก้ เดี๋ยวจะไปดูฝั่งนู้นนะคะ ไปดูจุดชมวิว ฝั่งนี้ก็เป็นเหมือนกันค่ะ ถ้าเราขึ้นไปข้างบนนู้นนะคะ เราก็จะเสียค่าเข้า ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เท่าไหร่นะคะ เพราะ นานแล้วไม่ได้มาค่ะ เพื่อขึ้นไปจุดสูงสุดนู่นนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมีตรงนี้ ก็สามารถดูได้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้หลามแชร์กำลังปรับปรุงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ที่สำหรับหลามแชร์ กำลังปรับปรุง เดี๋ยวเราจะลงไปตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีสำหรับ คนที่ชอบเดินเขาเดินอะไรนะคะ นี่ค่ะซันแตง หลามแชร์ ตอนนี้อยู่ในช่วงปรับปรุงนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูนี่ค่ะ นี่ค่ะเรียก นี่ค่ะ หลามแชร์ กำลังปรับปรุงสถานีนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะคะ เราลงมาผิดทางนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ต้องเดินย้อนกลับไปใหม่ค่ะ ขออภัยนะคะ เดินมาผิดทางค่ะ เพื่อนๆ ตรงนี้มันจะเป็นทางเมื่อกี้ที่ที่แพรวลงไป มันเป็นทางสำหรับคนที่เขาไปเดินเดินเขากันนะคะ เดินออกกำลังกาย ส่วนใหญ่ก็จะพอพวกฝรั่งแม่บ้านฟิลิปปินส์แม่บ้านไทย ก็จะชอบพา อันนี้จะเป็นร้านอาหารนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็ไปได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเดินเขาได้ค่ะ ก็สามารถพาสุนัข พา ส่วนใหญ่คนที่นี่เขาก็จะชอบฝรั่ง คนทั่วไปเขาก็จะชอบไปวิ่ง พาพาหมา ไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ มันจะมีศาลา มันจะเป็นศาลาสำหรับจุดชมวิวนะคะ เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยค่ะ ลงไปผิดทาง อาจจะหอบนิดนึงนะคะ เพราะมันเมื่อยมา ตรงนี้นะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนี่ค่ะ เขาจะเรียก นี่นะคะ ภาษาจีน ภาษาอังกฤษค่ะ ตรงนี้ห้ามสูบบุหรี่นะคะ นี่ค่ะ เขาจะเป็นจุดชมวิว ก็ห้ามสูบบุหรี่ ตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด ไม่อะ ไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้ามา ถึงเข้ามาได้ก็ต้อง กักตัว ยี่สิบเอ็ด วัน นี่ค่ะ วิวฮ่องกงสวยไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ซันแต่งก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปมากนะคะ เพียงแต่หลามแชร์แล้วก็สถานที่บางอย่าง สถานที่บางที่ ก็ปิดปรับปรุงค่ะ ร้านอาหาร ก็อาจจะมีเปลี่ยนมือบ้างนะคะ ร้านเก่าออกไปร้านใหม่ล่ะ บ้านนั้นก็คือเป็นบ้านข้างบนนะคะ ก็จะมีต้นไม้ดอกไม้ นี่ค่ะ หลามแชร์ เห็นไหมคะ อันนี้รางรถรางรถ รางรถที่ขึ้นมาแต่ขนาดนี้น่าจะหยุดให้บริการเพราะซ่อมแซมอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูห้างฝั่งนู้นนะคะ นี่ค่ะ ทางที่แพรบอก คนส่วนใหญ่ก็จะพากันไปวิ่ง พาหมาไปเดินเล่น เดี๋ยวเราจะไปดูห้างฝั่งนู้นกันค่ะ ซึ่งบนซันแต่งก็ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ก็พอปานขนาดกลางอะค่ะ มีทั้งห้าง มีทั้งร้านอาหาร แล้วก็มีโรงหนัง แล้วก็จะมีสำหรับว่าสถานที่ให้จุดชมวิวส่วนใหญ่จะเป็นร้านอาหารซะเยอะนะคะเพื่อนๆ บนนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ข้างบนนูนที่ขึ้นไปนั่นนะคะ เห็นไหมคะ เป็นจุดชมวิว บนนั้นจะต้องเสียตังค่ะ แต่ตอนนี้แพรไม่แน่ใจว่าต้องต้องเสียคนเท่าไหร่แล้วนะคะ ต้องไปเช็คเช็คดูอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ นี่ค่ะ The Park ชาน ลามแช่ ตีนลามแช่นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แต่ตอนนี้นะขณะนี้ซ่อม ซ่อมบำรุงอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ยังไม่ได้เปิดให้บริการ ร้านนี้ก็จะขายขนมไอติม นี่ค่ะ นี่นะคะ น่ากินมาก เห็นไหมคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างใน นี่ อุ้ยสวาก้า สวยมาก ปังมากค่ะแม่
男日要拉啊！
อืม
唔係，等我影埋一張相。
เออเออ
有條眉係啊，好靚啊！
โอ้สวาล็อกกี้นะคะ ฮะ อันนี้สวาล็อกกี้นะคะ นี่ก็จะเป็นร้านขายขนม ขายอาหารแบบเล็กๆ น่ารักน่ารัก นี่ค่ะ สวาล็อกกี้ นาฬิกาต้มหู อันนี้ จีโอนาโร ตอนนี้ยังไม่น่าจะเปิด ยังปิด ปิดอยู่นะคะ โอ้ อันนี้ของสวาล็อกกี้สวยมากค่ะ สวยมากปังมากค่ะแม่ ส่วนใหญ่ร้านบางร้านก็ปิดนะคะ บางร้านก็เปิด นี่ อันนี้สำหรับจุดชมถ่ายรูป นี่ค่ะ ก็ขายกระเป๋า กระเป๋าก็มีให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์นะคะ แว่นตา ขายเหล้าขายไวน์นะคะ ร้านนี้ อันนั้นก็จะเป็นร้านกาแฟเปติฟริกกาแฟนะคะ นู่นค่ะ ก็จะมีสามชั้นด้วยกัน ก็ยังมีชั้นล่างอีกนะคะ ขายพวกของพวก souvenir นี่ค่ะ ก็จะมีร้านอาหาร รามแชร์ส่วนใหญ่ที่คนนิยมมาทานอาหารที่นี่เพราะว่าสามารถทานอาหารไปด้วยชมวิวไปด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่อันนี้เห็นไหมคะ ตอนนี้ปิดอยู่นะคะ ไม่อนุญาตให้เข้าดูค่ะ ตอนนี้ช่วงนี้ปิดค่ะ นี่ค่ะ ปิดอยู่นะคะ ปิดให้บริการนะคะ ตรงซันเต็งวันนี้ซันแต่งนะคะ ก็หลายที่หลายร้านนะคะ งดให้บริการค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ร้านอาหารที่มีอยู่ในซันแต่งนะคะ และบรรดาช็อปต่างๆ นี่ค่ะ สามารถเขียนจดหมายแล้วก็ส่งไปสถานที่ที่เราอยากทำได้นะคะ ตอนนี้เราก็จะลงนะคะ น่านค่ะ งั้นวันนี้เราก็รีวิวแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ไว้โอกาสหน้า ก็ขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ไว้โอกาสหน้ามีอะไรใหม่ๆ แพลวได้ไปที่ไหนก็จะมาอัปเดตนะคะ เอาไว้แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย